สวัสดีค่ะวิชาวิทยาศาสตร์ป .ห้า นะคะ วันนี้เราใช้แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองเหมือนเดิมนะคะ อ่า แบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ เล่มสองวันนี้เราทำในหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะใคร ที่ไม่มีแบบฝึกหัดวิทย์นะคะโดยเฉพาะห้องป .ห้าทับสองเนี่ยจะขาดกันเยอะ ก็ให้ไปเอา ที่หน้าห้องป .หนึ่งทับสองนะคะอยู่ในกล่องกระดาษไปหยิบมาหนึ่งชุดนะคะ เอกสารก็จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะคะป .ห้า ป .ห้า เล่มสองวิทยาศาสตร์สีเทาๆนะคะเล่มจริงก็จะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะ นะคะสำหรับ ใครหรือจะกดดูแบบหัดนะคะก็กดดูลิงก์นี้ได้เลยนะคะ อ่าใครกดดูลิงก์แบบฝึกหัดไม่ได้ก็ อ่าเปิดดูวิดีโอ ข้อ สองจุดหนึ่ง อ่าเปิดดูวิดีโอข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะก็คือกดดูวิดีโอ ตรงนี้นะคะก็คุณครูก็จะเปิดให้นะคะแต่จะเปิดให้ อ่าเฉพาะหน้าที่เราเรียนวันนี้ก็คือ ในหน้า อ่าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะโอเค อ่ามาดูแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเอ็ดกัน นะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะยังคงเป็นเรื่องของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์อยู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนอกโลกในอวกาศของเราข้อที่สองพิจารณาสมบัติของดาวที่กำหนดให้นะคะจะมีสมบัติลักษณะของดาวให้ห้าข้อ และให้บอกว่าข้อไหนเป็นลักษณะของดาวฤกษ์ข้อไหนเป็นลักษณะของ ดาวเคราะห์นะคะข้อที่หนึ่งมีแสงสว่างในตัวเองก็คือดาวฤกษ์นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงอะไรที่มีแสงแสงเป็นดาวฤกษ์นะคะลักษณะของดาวฤกษ์มีลักษณะเป็นทรงกลมทรงกลมนี้ ดาวฤกษ์ก็เป็นทรงกลมดาวเคราะห์ก็เป็นทรงกลมนะคะ ข้อที่สี่มองเห็นแสงระยิบระยับอ่าถ้ามีแสงจะเป็นเฉพาะดาวฤกษ์ค่ะดาวเคราะห์ไม่มีแสงนะคะ มองเห็นเป็นแสงนิ่งไม่กระพริบอ่า เห็นเป็นแสงอยู่แต่ไม่กระพริบเลย นะคะก็คือดาวเคราะห์นะ ต่อไปข้อที่สาม อ่าเพราะเหตุใดเราจึงมองเห็นดาวฤกษ์เป็นจุดสว่างเล็กๆอ่าระยิบระยับเลยเพราะดาวฤกษ์อยู่ไกลมากนะคะก็เลยมองเห็นเป็นจุดเล็กๆนะคะ ข้อที่สี่ดาวบนท้องฟ้าที่มองเห็นแสงนิ่งไม่กระพริบนิ่งไม่กระพริบอ่าเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์คะ ด้านบนในตารางไปดูได้เลย แสงนิ่งไม่กระพริบก็คือเป็นดาวเคราะห์อ่าเหตุผลเพราะเขาไม่ใช่ เขาไม่มีแสงในตัวเองนะคะก็เลยมองเห็นเป็นแค่แสงนิ่งๆไม่กระพริบนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า อ่า นักเรียนจะเลือกสังเกตดาวฤกษ์ด้วยตาเปล่าหรือใช้กล้องโทรทัศน์ค่ะ ก็คือเป็นกล้องชนิดหนึ่งใช้ส่องดูดาวนะคะ อ่า จะเลือกโดยวิธีการใดคะ สามารถใช้ได้สอง สองวิธีนะคะ เลือกด้วยตาเปล่า เหตุผลเพราะดาวฤกษ์ก็จะมองเห็นได้ชัดใช่ไหมคะ อ่า หรือจะใช้กล้องโทรทัศน์ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยให้เรามองเห็นได้ใกล้ขึ้นและก็ชัดขึ้น สามารถมองได้ทั้งสองแบบทั้งตาเปล่าและ ใช้กล้องโทรทัศน์นะคะ อ่า ซึ่งจะใช้แบบใดก็ได้ นะคะ อ่า ใครที่เขียนลงสมุดก็ให้เขียนด้วยว่าหนูทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิม